สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ สี่ จะมานำเสนอเรื่องกระบวนการที่เกิดจากการแปรรูปภายนอก กระบวนการที่เกิดจากการกระทำที่มาจากนอกโลก สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายณัฐธนกรสุนทรวงศ์เลขที่ สาม นายทัชพลมาลาพันธ์เลขที่ สี่ นายนราธิปสายเมฆเลขที่ หก นายสัญญาพงษ์งอกงามเลขที่ สิบ นายสุรีเอกกันหาเลขที่ สิบเอ็ด นางสาวชลัญญาคองบุญเลขที่ สิบเจ็ด นางสาวชุติมาคำสะอาดเลขที่ ยี่สิบ นางสาวธิดารัตน์แก้วคำแสนเลขที่ ยี่สิบสาม และดิฉันนางสาวมนทิราเสาเวียงเลขที่ สามสิบ ค่ะ กระบวนการที่เกิดจากพลังแปรรูปภายนอก
เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเฉพาะที่ผิวโลกเพื่อรักเพื่อรักษาสมดุลของผิวโลกได้แก่การปรับระดับของพื้นที่หมายถึงกระบวนการต่างๆ ที่จะทำให้ผิวโลกอยู่ในระดับเดียวกัน เช่น บริเวณภูเขาสูงมีการพังทลายให้ต่ำลง ส่วนบริเวณที่ต่ำจะการสูงขึ้นของพื้นที่ ซึ่งกระบวนการที่เกิดจากพลังงานแปรรูปภายนอกแบ่งได้สองกระบวนการคือ กระบวนการลดระดับ สอง กระบวนการเพิ่มระดับ
เป็นกระบวนการที่ทำให้พื้นที่ต่ำลงโดยมีกระบวนการสามลักษณะใหญ่ ๆ คือ ตัวการสำคัญในการกระทำอยู่กับที่ ตัวการสำคัญในการกระทำอยู่กับที่คือการเปลี่ยนแปลงของลม ฟ้าอากาศ และการกระทำของทางเคมี การเคลื่อนที่ของมวลโดยแรงดึงดูดของโลก เช่น การเกิดแผ่นดินถล่ม การกัดกร่อน แรงกระทบของหยดน้ำฝนมีผลกระทบต่อการกัดกร่อน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดและความแรงของหยดน้ำฝนที่ตกกระทบค่ะ
การกระทำที่สำคัญในกระบวนการลดระดับ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ คลื่นและกระแสน้ำมีผลกระทบต่อภูมิประเทศในบริเวณชายฝั่ง และบริเวณน้ำลึกทำให้เกิดการกัดเซาะและทับถมการกัดเซาะของคลื่นทำให้เกิดหน้าผาทะเล ถ้ำทะเล ธารน้ำแข็ง มวลน้ำแข็งมหึมา ในภูมิภาคของโลกที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกเย็นมีความหนาตั้งแต่ หกสิบถึงเก้าสิบ เมตร
น้ำใต้ดินน้ำที่ซึมอยู่ในหินชั้นเปลือกโลก ทั้งซึมได้ง่ายและยาก อิทธิพลของน้ำใต้ดินที่สำคัญ คือทำให้เกิดน้ำพุร้อน บ่อน้ำแร่ ทะเลสาบ น้ำหินปูนไปแทรกในซากต้นไม้ ทำให้กลายเป็นหินน้ำบาดาล และการทับถมของสารต่างๆ ทำให้เป็น ทำให้เป็นก้อนแข็ง เช่น ยิปซัม แคลไซต์ ลม ทำให้ภูมิประเทศสึกกร่อนทำลายและเพิ่มระดับ การเสริมสร้างทำให้เกิดลักษณะของภูมิประเทศ โดยการพัดตะกอนให้สึกกร่อนด้วยกำลังขัดสีของตะกอนฝุ่นและทราย ทำให้เกิดหินต่างๆในทะเลทราย เช่น โขดหิน รูปเห็ด แอ่งน้ำทะเลทราย และหลุม
สอง กระบวนการเพิ่มระดับ เป็นกระบวนการที่ทำให้พื้นที่สูงขึ้นโดยการเกิดที่ทับถมของสิ่งต่างๆ ที่ถูกกระแสน้ำพัดพาและรวมถึงการกระทำของสิ่งมีชีวิต ตัวการกระทำที่สำคัญในกระบวนการเพิ่มระดับ ลม ทำให้เกิดภูมิประเทศแบบเสริมสร้างโดยการพัฒนาตะกอนดินทรายมาจากแหล่งหนึ่งไปยังอีกแหล่งหนึ่ง เช่น การเกิดสันทรายรูปต่างๆ
สันทรายในอ่าว เนินทรายชายฝั่ง สันทรายจะงอยในภาคใต้ฝั่งตะวันออก การทับถมของตะกอนน้ำจะเกิดเมื่อความเร็วของน้ำลดลง เนื่องจากร่องน้ำขยายกว้างออกไป หรือไหลผ่านบริเวณที่ราบลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการทับถมของตะกอน หนึ่ง ที่ราบน้ำท่วมถึง สอง เนินตะกอนรูปพัด
กระบวนการที่เกิดจากการกระทำที่มาจากนอกโลก
ตัวการที่สำคัญได้แก่ อุกกาบาต หากชิ้นส่วนที่ตกสู่ผิวโลกมีขนาดใหญ่ จะทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตขึ้น หลุมอุกกาบาตที่พบอยู่ทั่วไปบนผิวโลกมีทั้งสิ้นราว ห้าสิบ หลุม โดยหลุมอุกกาบาตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอยู่ที่รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา อุกกาบาตที่พบมีลักษณะหลากหลาย เช่น ลักษณะมนเรียบ มีเนื้อวัตถุเป็นแก้ว มีชื่อเรียกว่าเทคไทต์ หรืออุกกามณี พบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
น้ำเงินแดงสัญลักษณ์มันยึดเหนี่ยว ให้กลมเกลียว